ทริปนี้สบายๆค่ะ ออกจากบ้านสายหน่อยค่ะ โดยใช้เส้นทางถนนพระรามสองค่ะ ตอนแรกก็กะว่าจะขึ้น เอ็ม แปดสิบสอง นะคะ แต่หาทางขึ้นไม่เจอ เลยต้องใช้ข้างล่างแทน ขับไปก็เสียวไปค่ะ แต่ก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ แผนทริปนี้มีไม่มากค่ะ กะว่าไปพักผ่อนแบบจริงๆเลย แต่ก็มีไปเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่แรกที่เราไปถ้ำเขาย้อยค่ะ ถ้าใครไปเพชรบุรีค่ะ สถานที่แรกที่จะต้องผ่านเลยก็คือถ้ำเขาย้อยนะคะ พอมาถึงแล้วคุณป้าที่ประจำอยู่หน้าถ้ำแนะนำให้เราเข้าไปไหว้พระพุทธไสยาสน์แล้วก็พระพุทธบาทจำลองที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำก่อนค่ะ เมื่อไหว้พระในถ้ำเรียบร้อยแล้วคุณป้าก็ยังแนะนำให้เราไปไหว้ศาลเจ้าที่นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยแล้วก็ขอพรนิดหน่อยค่ะ พอออกจากถ้ำเขาย้อยเราก็ตั้งใจจะไปคาเฟ่ใกล้ๆที่พักค่ะ วิวสวยแต่ว่าวันนี้น่าจะฤกษ์ดีนะคะพอไปถึงค่ะก็มีเจ้าหน้าที่กำลังจัดงานแต่งงานคนค่อนข้างเยอะค่ะ คน introvert อย่างเราค่ะเลยขอวนรถออกก่อนดีกว่าขอกลับไปตั้งหลักที่ที่พักก่อนเลยดีกว่าค่ะ ที่พักของเราในทริปนี้ก็คือณขุนเขาโฮมสเตย์ค่ะ เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วติดใจเลยกลับมาอีก ณขุนเขาโฮมสเตย์เป็นที่พักเล็กๆค่ะ มีเพียงสี่ห้อง มีพี่หนึ่งกับพี่เหมียวค่ะ เป็นเจ้าของทำกันเองสองคน แล้วก็ใครที่ชอบแนววินเทจสไตล์อังกฤษหน่อยรับรองเลยค่ะว่าต้องถูกใจที่นี่แน่ๆเลย ห้องพักของเราในวันนี้ชื่อว่าบ้านหอมข้าวค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืนพร้อมอาหารเช้านะคะ ที่นี่เขายังมีบ้านน่ารักๆแบบอื่นๆอีก ลองเข้าไปดูในเพจแล้วก็เลือกตามความชอบได้เลยนะคะ ช่วงเย็นๆไม่มีอะไรทำ พี่หนึ่งกับพี่เหมียวก็แนะนำให้ไปขี่จักรยานใกล้ๆ บอกเลยค่ะว่าอากาศดีมากๆ แล้วก็วิวสวยมากๆเลยค่ะ จากมุมตรงนี้เราจะเห็นทั้งเขาอีโก้แล้วก็เขาอีบิดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ถ่ายรูปเล่นขี่จักรยานจนเหนื่อยก็กลับมากินข้าวค่ะ วันที่เราไปพักไม่มีแขกคนอื่นเลยค่ะ เหมาที่พักไว้คนเดียวเลยค่ะ เลยก็นั่งมุมไหนก็ได้จัดเลยค่ะ มื้อเย็นค่ะเราซื้ออาหารเข้ามาทานเองค่ะ ปกติค่ะจะซื้อเข้ามาทานเองหรือว่าจะสั่งทางที่พักก็ได้นะคะ ลองสอบถามพี่เหมียวดูได้ค่ะ ค่ำๆหลังจากทำธุระส่วนตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมานั่งรับลมเย็นๆ เคลียร์เมมกล้องอ่านหนังสือก่อนนอนตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ คืนนี้ฝนโปรยบางๆ เสียงฝนกล่อมจนหลับสบายเลยค่ะ เช้านี้อากาศดีสุดๆเลยค่ะ มีหมอกลอยอยู่เหนือทุ่งเลยรีบตื่นมาถ่ายรูปยืนสูดอากาศดีๆรับลมเย็นๆค่ะ อาหารเช้าในวันนี้เป็นข้าวต้มร้อนๆกับไข่กระทะที่พี่เหมียวเตรียมไว้ให้ อร่อยจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ถ้าสี่ธันวาจะเป็นแบบนี้ แสงจะเยอะถ้าสี่ธันวาคือว่าพระอาทิตย์ที่เนี่ยจะ
เมาส์ไปเมาส์มาพี่หนึ่งอยากให้เราเห็นบรรยากาศรอบๆมากกว่านี้เลยพานั่ง
อาๆ
ยืนเฉยๆอะร้อน
รถพ่วงไปชมบรรยากาศค่ะ
ทั้งที่มันไม่มีลมเลยสังเกตเลย
ใช่ ๆๆ
ต้นไม้ไม่ขยับเลย เนี่ย
ค่ะ
หนาวมาแมงปอเนี่ยแมงปอเยอะๆคือใกล้หนาวมากแล้ว
อากาศมันดีมากเลย
ระหว่างทางมีเรื่องฮานิดๆเจอน้องตัวเงินตัวทองกำลังจะตัดหน้ารถเรานี่กรี๊ดเลยค่ะกลัวน้องจะขึ้นมาบนรถแหมไอเราก็ลืมจดทะเบียนรถมาซะด้วยกลายเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่สนุกๆของทริปนี้เลยค่ะ พี่หนึ่งใจดีมาก service สุดๆคอยหามุมถ่ายรูปให้รูปที่ได้ออกมาสวยทุกมุมเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าใครที่ได้มาพักณขุนเขาโฮมสเตย์ต้องประทับใจ เพราะได้ทั้งความสงบห้องพักน่ารัก อากาศดี ความอิ่มอกอิ่มใจและรอยยิ้มจากพี่ๆทั้งสอง เป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่เรา list เลยค่ะว่าจะกลับมาอีกแน่นอน ก่อนกลับเราไปแวะสถานที่ท่องเที่ยว unseen อีกที่หนึ่งค่ะ ถ้ำโบ้ที่อยู่ใกล้ๆค่ะไม่ไกลเลยค่ะ ถ้ำโบ้สามารถเดินขึ้นเองได้นะคะ ทางขึ้นเดินสบายๆค่ะ แต่ขี้นกเยอะนิดนึง ถ้าใครมีแผนจะไปแนะนำให้พกแมสไปด้วยนะคะ ถ้ำโบ้ใช้เวลาเดินขึ้นไม่นานประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
วิว วิวนี่
แล้วปิดท้ายทริปนี้ด้วยการแวะไหว้พระใหญ่ที่อยู่ที่วัดเขาอีบิดซึ่งไม่ไกลจากถ้ำโบ้ค่ะ ขอพรตามสไตล์สาวสายมู ทริปนี้แม้จะสั้นแต่เต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้มได้พักทั้งกายทั้งใจ ได้เห็นรอยยิ้มและความมีน้ำใจของคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยอากาศดีๆและความเงียบที่โอบกอดเราไว้อย่างอบเพชรบุรีรอบนี้ไม่มีทะเลแต่มีความสุขเต็มหัวใจเลยค่ะ
กับ อุ่น